สวัสดีค่ะท่านผู้ชม Mae Tum Channel นะคะ เสียงเรือมากระหึ่มกระหึ่มตุ้มก็วิ่ง <laughs> หัวเรือลากชอทองสุทธินะคะ number 8ลำนี้นานๆเจอสักที ชมกระบวนเรือลากจูงแต่เช้ากันนะคะนี่ก็8 นาฬิกากว่าๆรู้สึกว่าจะมาน้อยลำนะเรือไปฉิวเลย เหมือนจะ3 ลำไปเร็วมาก ตามเรือโป๊ะกันท่านผู้ชม นี่กัปตันหัวเรือลากก็หัวฟัดหัวเหวี่ยงนิดนึงมาลำเดียว น้ำกำลังขึ้นกันผู้ชมขึ้นไวมาก นักท่องเที่ยวก็สนใจ การให้อาหารปลานะคะปลาเยอะ <laughs> บรรยากาศชายแม่น้ำป่าสักนะคะท่านผู้ชมหน้าวัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อีกไม่นานนี้ทางวัดจะทำเขื่อนนะคะเขื่อนกันตลิ่งเซาะตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังรวบรวมเงินสมทบทุนอยู่ สะดวกก็มาเที่ยวอยุธยามาไหว้พระขอพรหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะคะ ตุ้มก็เชิญชวนอีกหลายๆวัดนะคะ ที่ติดแม่น้ำมาแล้วก็จะมาเจอขบวนเรือลากจูงแบบนี้นะคะ มีทั้งแม่น้ำป่าสักและเจ้าพระยา มีทั้งเรือเข้าเรือออก อันนี้ก็จะเป็นเรือเข้านะคะ เรือเข้าวิ่งมาจากทะเล ผ่านแม่น้ำเจ้าพระยามาแล้ว ตอนนี้ก็เข้าเส้นแม่น้ำป่าสักนะคะ วิ่งไปอำเภอนครหลวงเป็นแหล่งการทำงานของพี่ๆชาวเรือที่นั่นนะคะ มีทั้งโรงงานมีทั้งโกดัง เอาสินค้าขึ้น เอาสินค้าลงเรือ ชุลมุนวุ่นวายนะคะที่นั่น โอ้ยเรือตรงท้าย ใครลากใครลูกพี่ <laughs> โดนเชือกกระชากตึงนิดนึง พี่บอกเป็นธรรมดาครับ ถอยเกียร์ถอยหลังลูกพี่ ดึงไว้ดึงไว้ บอกแล้วว่าขบวนนี้ก็หัวฟัดหัวเหวี่ยงด้านหน้าก็เอียงไปเอียงมาด้านหลังก็หัวฟัดหัวเหวี่ยงนิดนึง เรือมันเหวี่ยงนะคะท่านผู้ชม ส่งท้ายโดยสอมาลัยประเสริฐนะคะ ด้านหน้าเลี้ยวโค้งสวยๆด้านทิศตะวันออกของวัดพนัญเชิงไปอีกหลายโค้งท่านผู้ชมก็จะถึงอำเภอนครหลวงนี่ก็จะไปเจอตะหม้อสะพาน3ตะหม้อตะหม้อสะพานปรีดี3ตะหม้อติดๆเลยนะคะโอ้โหเสียงเรื่องลั่น คำรามของเครื่องยนต์ ผ่านตะหม้อสะพานปรีดีเสร็จแล้วก็จะไปเจอ โค้งนางคำโค้งตัวเอสกลับหัวนะคะจุดนั้นมีทั้งแม่น้ำลพบุรีกับแม่น้ำป่าสักมันจบกันทำให้ ดูน้ำไม่วนแต่น้ำวนด้านล่างนะก็เรียกน้ำนิ่งไหลลึก <laughs> ด้านบนดูนิ่งๆแต่ด้านล่างนี่ไม่ธรรมดาเรือล่มจุดนั้นก็หลายลำแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรือโป๊ะหรือจะเป็นหัวเรือลากจูงนะคะ แล้วก็จะไปเลี้ยวโค้งอีกหลายเลี้ยวกว่าจะถึงนครหลวงท่านผู้ชมเอ้ย คลองก็คดเคี้ยว เดี๋ยวไปไกลเลยนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมตุ้มก็กราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะทุกเลิฟทุกไลค์ขอให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงอย่าลืมมาเที่ยวอยุธยานะคะยิ่งเดือนกรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกานี่น้ำกำลังสวยนะคะจะแบบเป็นภาพบรรยากาศที่ตื่นเต้นตื่นเต้นอันนี้ก็ เดือนมีนาก็น้ำมันก็จะระดับเนี้ยแหละค่ะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นเต็มที่ก็อยู่ เนี่ยแหละแถวรอยปักตบ <laughs> แล้วก็ลงนะคะเป็นน้ำทะเลหนุนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าค่ะท่านผู้ชม ไปแล้วนะคะ